เฒ่านะจ๊ะวันนี้ขึ้นมาบ้านเจ้ศรีค่ะ มื้อนี้ฮะมาซุมแซวแมวเป่าอยู่บ้านเจ้ศรีนะคะ บ่าวน้ำก็มาบ่าวเอื้อก็มา
สบายดีจ้าพี่น้อง
สีมะพร้าวนี่มันบ่นั่นบ่อยากเด้
มันเป็นโอ้มันเป็นขี้ช้างแล้ว
โอ้นั่นแหละ
ปีต้นเผา ได้กินอีกแล้ว
ปี ปีนเห็นยังเฮ้ยกอเอาโลด หมากอ่อนบ่มีบ่มีอยู่ นางจะข้าวขี้หมูอีกแล้วค่ะ
อย่ามาขายขี้หมูได้ นายเอฟซีที่อ้วกแตก
ถ่ายตอนฉันกับ
มาหยังเท่าฉันบ่ได้มีหยังกินอันนี้ก็ขี้หมูได้ได
มีหยังกูก็สิกิน
ไม่มีนะจ๊ะ
หมูกูก็สิกิน
ฉันมีแต่ขี้หมูนะจ๊ะ
ทำไมฉันไม่ได้ซื้อข้าวมาแล้วว่าฉันเหรอ
อ่าไป จะมาถ่ายขี้หมูเนี่ยบอก
เชือก
โอ้ย
ทองแข็งใช่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เหม็นขี่หมูมึงเด้
อย่ามาเบ็นเงินฉันนะ
อีห่านี่จะไม่มาขี่เหม็นนะ
ดีเจ้าบ่เหม็นบ่
โอ้ยไรเนี่ยไม่ห้าม
เบิกลูก ขับออก
มันโห่ได้หมูจุ่มนี่นะ ตัวมาน้ำล้างแต่ว่าใหญ่กว่าล่ะ
ว้ายอย่ามาดมผู้ดังเจ้านั่น
โอ้ยื
อ ม ง่ายไว้ดิ
บ่มากินคือแห้งแต่บ่
กินแห้งบ่
กินแห้งเลย
บ่เหม็นสันทีเจ้านะ
โอ้ยกินแห้งพวด
กินมันแห้งอีหลี่
พี่ไอ้
นั่นเลยหอมซุยๆ
หมูเจ้าคือขี้เหม็นแท้
โอ้ยรุ่นใหญ่ก็ง่ายเนาะ
บัดเจ้ากินข้าวเจ้าเนี่ยคือขี้เหม็นสั่น
ก็บริเวณป่านนี้ได้กินห้ามก็คือขี้เหม็นแท้วะ
กินหัวหาร
โอ้
โอ้กินหัวหารมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
มาอยู่พี่น้อง
โอ้ย
จะอย่า จะอย่าว่ามามิ้นขี้หมูได้มิ้นเงินได้นี่นะ
ป้าดสี
ข่อยว่า
อะไร
สะอ่อนน้ำขี้มูเด้
ก็อยากได้บ่มาเสีย
มันขอกินแน่
มาดูดเอา
ขอกินแน่
โอ้ยจะมันมาจุยใช่เนาะ
เฮ็ดหองให้มันไหลลงมาคุณเลยนะ
เบิ่งแน่นี่มันมาจุยใช่ มันไหลเขาไหลเขา เอาสิไว้อันตักใส่โฮสพักเขาซุมเธอบ่สู่สันดอก นี่ฉันสิ
นี่มึงปลูกนี่รถเฮ้ยป่ะนี่สิมึงปลูกนี่รถนี่
โอ้ยให้มือดูก็จะลงไปลื้อเอา
ตื้อไหมอีอันนี้
อันละขัวแน่นอน ตัวแล้วขอมาสอน
ว่าบ่พูดว่ามีที่หน้านั่นข้างนอกจะเอาปลูก ทำไมโตมันเสมอกันนะเนาะ
ทางเงินกอกไม้โลด
แปด
อืม
ยังอีสิบกว่ามือเนาะก็ครบสี่เดือน
ประมาณเกือบแม็กเนาะ
ฮะ
วันนี้อีสิบกว่ามือก็ครบสี่เดือนแล้วตัวนี้นะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบแปด
สิบแปดก็เหลืออีกสิบสิบสองวันเหรอ
สิบ สิบเหลืออีกสิบสี่วันครบ
สิบสี่วันครบเดือน
สองอาทิตย์มึงสิฮอดสิบ่ร้อย
พอวันที่สอง
ขี้มันนะไม่
นี่
แต่ว่าอาหารเนี่ยมันทำวัฒนครบกับนม
อืม
ต้องอาหารเบิดก่อนบ่
ขี้มันนะบริงามเท่าน้ำเด้อน้ำมันนี่งามเพียงงามบ้า
ต้องให้เบิดอาหารพุ่นล่ะ
เออเสาปลาไหล
ฉันตักตะกี้มันเต็มทางอันนี้ฉันเค็มฉันลดลง
อ๋อ
ฉันกระพักฉันก็ได้เทื่อ
เอาน้ำมันนี่เอ้ยดูใส่โป่งเบิร์ดโลด
ให้รุ่นนางเลี้ยงนางก็บ่ได้เสียจักโต
อุ้ยฉันบอกมีแนวใส่นั่งแก่ลง
น่ะมันไออีแหละ
ไทยฉันกระเฮือนอยู่แต่
นั่นมันอ้ายนั่นหมูนั่น
ไอ้กับย่ามันกลัว I love you
ไปเบิ่งแม่พี่อ้าย จักฉีดยาเป็นหรือบ่นี่นะ จะฉีดยาหมูให้เป็นอยู่
ปล่อย บ่ฉีดเป็นแต่คน
คนก็บ่ค่อยได้ฉีดนะ
นั่นดิน่ะ
นี่ว่าไปตาบ่เชื่อแต่เด้ฉีดเป็นแต่โคนไว้
ฉันบ่ได้ฉีดหมูบ่เป็นได้ฉีดเป็นแต่คน
นี่นางอันนี้น้อยกว่าโมแต่มานะกันน้อยนั่นรอดหัวนั่นลงได้เธอไปเบิ่งพูดไป
อืม
อืม
แล้วก็ใหญ่อยู่ดิ
เด็กนางไง
นางกับยายเกือบตำมูอยู่
มันก็อ้วนอยู่ด้วยเนาะ
หกเจ็ดสิบโล
ดากง่ายตุปุติปิอยู่
แต่ว่ามันบ่แมนอันนี้มันพันเนื้อ
นี่ตัวนี้นี่มันตัวมันเน้น
มันบ่ได้
ตีก็ยังหันหลัง
มันตัวแน่นๆเนาะ
มันมีแต่แบบแบบสั้นนะนี่นะพวกนี้นะมันบ่บ่บ่เป็นแบบ
อยู่ ฮะ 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 มา
ไขมัน
มานี่
อืม
มานี่เอาสวัสดีก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน
เฮานะคันเลี้ยงกับ คันเลี้ยงกับบัตรสิขายนั้น
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
แต่จังว่ายังคืดยากอยู่นะครับ คันสมมติว่าอีรุ่นมันซื้อคืนเนี่ย
สวัสดีค่ะก่อนบอกให้สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนไม่เห็นกูหยัง
ขายสองโตก็สิอยากได้ทุนซื้อหมู
เลือกนะใช่ตัวแล้วซีเอ็นไหมพันนะ
มันมีสามโตดอกที่มันตัวใหญ่นี่นี่นี่แล้วไว้เอาไว้
ใช่ปะ
เอาตัวใหญ่ๆยาว
เออตัวนี้แหละเออ
แต่มันจะมีข้อด่างแต่ละที่เห็นตัวนี้
ตัวนี้ก็เออไปจ่ายอยู่นี่นะ
ๆหมูเด้ง
บ่
ป๊าด
หมูเด้งหมูเด้ง
หนอกมันคือใหญ่แท้นะเฮ้ยมึงในหนอกนะ
ตัวนะ ตัวไหน
ตกปุ๊บก็จะตีนะเฮ้ย
พูดข้อด่างนอนอยู่
<coughs> ฉันว่าตัวนั้นนั่นตัวยาวๆน่ะ
โอ้ยกูจะอ่อนผิวสุด
เวลา
ี
ไม่พันน่ะ
อาบน้ำแล้วล่ะขาว
เหมือนเจ้าของเลย
ขาวขวด
เจี๊ยบมันขี้เจี๊ยบ
นะสาวมันมีตัวหนึ่งหำใหญ่ๆนี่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 ตัวนี้หำใหญ่
ใช่
เอาบริจันตอนบ่
จะเห็นบ่นะสาว
ถอน
ใส่
นี่ดิ
ตัวนอนลงนี่
นี่ตัวนี้
น่ะตัว
ตัวนอนน่ะตัวผู้
เออ
ห้องหมูน่ะกับมาม่าละมีแต่อันน่ะที่แรกโอ้โห
ตัวนั้นก็ตัวผู้
ตายก็ตายว่ะ
แล้ว
เมื่อยได้ฉีดยาจนแบบว่า
มึงว่าตัวผู้ไว้ปะสะ
เอาไว้เห็นยัง
เขาเฮ็ดมันมันพอ
เอาไว้ผสมไหม
เขา
แห้ง
เออ
เฮ็ดมัน
ถอนทำบ่เลยเอาไว้ชมแล้วได
เขาเอาห่ำมันอ้อเร็ว
มันสิมาบ้านอะไรมันจะสิขึ้นชมให้เจ้านะนาง
ก็เดี๋ยวว่าบ่ทันได้ตอนมา
ปันจังได้ก็บ่ขึ้นได้นะสาว
มันบ่มีไข่
อืมมันบ่มีแล้ว
เขาไข่ข้างนอกเร็ว
เป็ดโอ้โหอยู่
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
จะห้อยขีดตรงเนี้ย
จะเสียไว้จักแม่เลย
เออนะ
โอ้ย
เอาไว้ซองแม่ก็พอแล้วเฮ้ย
บ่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 เอาไว้แม่หนึ่งก่อน
พอข้าอยากเอาไว้ปานนั่นดอกอืมคันเอาไว้นะคือแม่เดียว คันอีรุ่นมันอยากมาซื้อขึ้นกับสองแม่นะให้มันนั่น
อย่านะคะอย่านะคะ
เพราะว่าคันเขาขายแม่พันธุ์ให้เขาคืนเนี่ยเขาก็สิได้กำไรหมูเด้ ตัวละหมื่นปลายประมาณนี้
แน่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 
ขายแบบนี้นี่ให้เขามาเอาแบบนี้ดูว่าตัวใหญ่ไปยังมาเอา
กับบัตรเขาสิขายนั่นแหละ
เอาสิขาย
ค่ะ
มันแบบบัตรสิขายแหละบอกนะเด้อ
เลย
เวลา
เพราะว่ามันจะ
เออ
อันนี้ได้จักเดือนละสามเดือนปลายเบิด
ยังอีกสิบสี่มื้อก็ครบสี่เดือนแล้วนี่
เออยังอีกสิบกว่ามือ
อาหารอาหารยังจะสอบไปเนี่ย
หากอาหารน่ะอาหารมันกินยังบ่ทันได้ครบมันยัง
มันมันกินบอปนั้นเนี่ย
เกือบสามสิบ เอากระแชมันกินจนครบอาหารหมดแล้วเจ็ดสอบหมดแล้ว
หกเจ็ดสอบเป็นปล่อย
อืม
อ่ะมันเลย
รุ่นนี้บอดนรถเหยียบนะ
เออ
อ่ะมันเลยจังหน่อย
ตายไปแล้วตัวนึง ว่านนี่
เจ็ดสอบสิได้จักมื้อ
เห็นเต็มตาเลยรุ่นน่ะฮะ
เจ็ดสอบได้จักมื้อ
อะไรเจ็ดสอบ
ก็ฮอดสหารนะ
พรุ่งนี้ก็ใหญ่ไว้
โอ้ยมันกินประมาณมือละสอบ
นี่แค่อาทิตย์หนึ่ง
ทิศหนึ่งจะได้มันยังประมาณเกือบสามสิบพุ่น
อยากกินอยู่ว่าเหลือแป้งเป็ดกินน้ำ
อาหารนั่น อาหารน่ะประมาณเรือเกือบประมาณสามสิบประมาณเก้าแปดสอบ
แต่ที่เอาตัวนี้แหละไปกินน้ำกินงูนี่ บางเทื่อมันมาลอยกันอยู่เลย
นี่
เอฟคิดว่าเลือดแป้งเป็ด
เก่าเหลืออีกสิบกว่ามื้อคันนั้นมันก็มันบ่ทันฮอดฮอดเดือน
บ้าเลือดมันกับผ่านการกรองอย่างดี
ก็สิฮอดกันยังอีกสิบสี่มื้อมันนี่มันจะกินไปอีก
แม่นบ่ แต่ว่านะ
หลังอีกสิบสี่มื้อมันก็เหลืออีกเป็น สิบสี่มื้ออีกสองอาทิตย์เอา
สาวหมูสี
ตัวนี้ได้จักเดือนแล้วกันสิ
ฮะ
จักเดือนละ
อันนั้นได้สอง
สอง
สองแต่ว่าตัวนั้นตัวนั้นมันเสมอกันเบิดจังว่า
อ่ามันงามรุ่นนะมันงาม
อือ
พอดีปีใหม่เนาะ
หมอ
แม่นบอก
เดือนสิบสอง
สอง
คนมากมัน
เดือนธันวา ตอนนี้มันยังกันยาตุลาคาจิกประมาณคาจิกเกือบธันวา
แต่
แต่
เดือน
พอดีแล้วตัวเข้าได้
ตัวนี้นะมันอัน
เดือน
ปีใหม่
เดือนนี้มันยังยังบ่ทันหมูบ่ทันอยากขึ้นปานใด
ฉันว่าหมูรุ่นนี่สิได้ดีกว่าน้ำหนักนะ
เออแล้วมันก็มีแต่ตัวเทิกลายเด้
อือ
โอ้ย
เหยียบหัวกันคักเลยสู้โอ้ย
ตัวกัน
ที่นี่ก็จะไม่สู้ให้เขาเหยียบหัวอยู่ได้
ซุ้มแดงๆนี่มันเก่งมันกัดหมู
โอ้
มีพวกแดงนั่น
มันจะออกซอดอัน
เวลาเขาไปนะบางงาม
นั่นได้หูแดงนี่ มันจะออกซอด
มากินใส่อยากน้ำแต่ว่าเอาน้ำ
บ้านเฮาเนาะ
มันกัดเอาแบบว่า
จอกแต่ละกินเอาน้ำจอกแต่ละกิน
เออกัดเพื่อล้อเวลาเขาไปนะ
ตัวนี้มันบ่ได้แม่นพันธุ์แท้แบบเนาะมันเป็นผ้ามาแล้วเด้
เออ โตมันกัดแต่
ผสมผ้ามาแล้ว
ดูรอก ดูร็อกดูแรก
นี่พวกนี้ผ้ามาเบิดเลย
พวกนั้นพันนั้นนี่แล้วมันได้น้ำหนักเลยแบบว่ามันมันเตี้ยมันตื้อมันตัน
มือคือยังนี่เด้อ ว่า
สาร พวกนั้นมีแต่ไขมันด้วยคือ
กินน้ำเก่ง
เออ
มันฮ้อนเลย
มันเล่นพวกนั้นน่ะอุ้ยเนี่ย
ถ้ามันหอนมันแห้งเต็กเจ้าสิเล่น
โบเมนเบิร์ดเลยบ่จัก
เบิ่งย่ำ
อาบน้ำเสาเถียงแรงอยู่
ไปเบิ่งไหม
อากาศหนาวอากาศหนาวหนาวนะ
เปิดเด้อ
อย่ามากัดฉันเด้อ
เฮาเฮาเฮาอันย่านมันนั่น เฮาอันย่านมันหนาวเนาะ
บ่มีทาง
บัดบัดมันเห็นน้ำนะเจ้าคิดเบิ่งมันแล่นใส่แบบ
อืมมันฮ้อนเด้
มัน
วัด
เบิร์ดเบิร์ดแล้วไปเปิดน้ำมัน
อ
บอกเอ้ยสิ
แน่มันเบิร์ดแล้ว
วัดหมูน้อยเนี่ยมันก็ขี้ไม่หุ่นจะความเนี่ย
ขี่ไปทั่ว
จ้า
เออ
เดี๋ยวนี้แล้วใครแน่
เยี่ยมอุ้ย
ไปเด้อไป
ไปเปิดน้ำมามันเบิร์ดแล้ว
ไปอาบน้ำให้มีแห้งคือยังนี่
พวกนี้นะต้อง
เท่าไหร่ก็เจ้าเบิดเบิดจะหมื่นก็ยกโค้งนี่
มันมัก
ตาม
ยกโค้งเจ้าเบิดจังมือ
อุ้ยสี่หมื่นบาท
ข้อกระเสียข้อไก่เขาก็ประมาณสามหมื่น
ทั้งค่าสร้าง ทั้งค่าสร้าง
ก็เสียข้อไก่เขาก็ประมาณสามหมื่นนี่แหละ
ค่าสร้างนะพี่น้องเอาหมื่นหนึ่ง
โอ้ยน้องมันเล็กหนาเฮ้ยเขาจะไม่เอาเล็กหนาอะไรดอกเขาจะเอาเล็กบาง
มันสิเปิด มึงเบิ่ง
เท่ากับ
มันสิอยู่ได้ซำได้นะ
เราคนต่อไปท่านมันไปเป็นของมุกเป็นของเป็นของไก่ เพราะว่ายัน็แบบ
เต มของมือกันเต็ม
ว่ายันคนเขามาอยู่มันอยู่แหนนนั่นนี่แหละยันเขาไม่อยากอยู่คอมเมนต์คนโน่นนี่นั่นเด้
ตัวนี้ก็อยู่ตัวนี้ก็อยู่
เอากระยายลงคุณ
แต่จังว่านั่นแล้ว
ก็ง่าย
เอากาตัวนี้คอเป็ดคอไก่
ง่ายเออ
โอ้ยแต่อยู่ในหันเดี๋ยวบรรณาโอ้ยให้นะ นั่นกับคอกหมูซ้ำใดนั่นก็ได้
เนาะ แห้งจะได้มาเนาะ จุ๊บเจ
โอ้ยของเงิน ของชูข่อยแห้งแล้วจะเอ้ย
แห้งออมเลย
เออ
ฮะ
ตอนหน้าเฮือนในอาร์ตนะ
นั่นเด้อ
แห้งเหม็นนั่นนะ
อาบน้ำ
อันนี้น้ำยังก่อน
น้ำล้างมือ
มันจะบอก
ฝนก็ตกพอฝนโอ้ย
สั่นซ้ำนั่นแหละ
หรอ
ตกลิ้น
โอ้
ใช่
แห้ง
มาอาบน้ำลูก
มันสีสวัสดใส่เพิ่นนะมันสีสิบจะเพิ่นเต้นหนาเลยเด้อนั่นเออ
อีอ้วน
ค่อยเสียใกล้มาค่อยจะเป็นโอ้ยควรจะมัมตัวเขาก็ง่าย
น้ำไผ่
ก็มาแต่สวรรค์
ใกล้ยัง
พัน จะพันหรือพันไม่รู้แต่ละตัวมันจะมัม
ตัวเลี้ยงพันธุ์ไข่บ่
ว่า
เนื้อพันนั่นตามใจพันหรือว่า
พันเลี้ยงพันธุ์ไข่หรือพันธุ์ใด
พันเน่าเว้ยมึงมีก็ได้
ไก่ตามสายพันธุ์
หาขี้หาโคมไปกันเนาะ
อาบน้ำให้เพิ่นแล้วก็เท้าเวช่วยอยู่ด้วยไหน
พี่อ้ายอยากกินมะพร้าวเด้
ว่าอยากขาวคือยังไง
มันหักแก่แล้ววะ
ว่าอยากขาวคือหมู
มันบ่มีหมอกข้าวนากินมันนาเบิดแหละ
อันเดมะพร้าวนะ
ไปได้
โอ้ ถ้าถ้าสมมุติว่ามันลากเปิดออกได้เลยล่างยับยาบอยู่เดินตัวเบียดได้
ปล่อยมันกินหญ้า
มันเคยเปิดไหน
ลาก มันจะลาก
ประตูนาลีมันเปิดออกมันเปิดออกได้แล้วก็ง่างง่างเอาเลือดแต่ว่ามันมันก็บ่ออกได้แหละเห็นบ่มือนะเฮาขึ้นมาแต่เรื่องหัวนะเรื่องหัวอะไร
มันเป็นผักสูงเด้มันลงบ่ได้
แต่มันบ่ออกมันยังบ่เคยออกเด้
แต่น้อยๆนะห้วยโดดลงเราได้ไล่จับปลากันเท่านั้น
บ่ฮู้บ่บ่บ่ฮู้คนนั้นไปจับได้เด้เนาะ
อีน้อยๆนี่แล้วมัน
จับเขาได้บ่ได้ ใครได้สิมาจับก่อน
ท้อเพื่อ
เออมัน
มันหนักอีหลี
มันมันหัวอยู่มันก็ขี่อันค่าอยู่แล้วเราพูดว่ามันที่เต็มเดินตัวนั้นนะ
มันออกบ่ได้ดอก เออ
ก็นั่นแหละ
ตัวที่เฮ็ดอะไร
จักอุ้มก็อุ้มบ่ได้อีกแล้วสิไล่ขึ้นก็ไล่บ่ขึ้น
ปล่อยมันย่าง
เฮ็ดจังได
ถ้ามันบ่แล่นไปทางอื่นเนาะปล่อยมันย่างกินแถวนี้เนาะ
เอามาก็จะอาบ
มันบ่ออกดอกมันฮ้อน
อ้าวเหนียวพร้อม
อืม ปอบมือเนาะ
อีโถมึงเลย
ล่างมันไง
อ่าผ่านกับข้าวก่อน
บัดตัวใหญ่บัดหัวจะคว้ามขี้ก็เป็นบอน
อืมเอามันใหญ่เลยโมนี่
แต่แต่เอามาพวกนี้นะมันขี่แค่นี้
ตัวน้อยนะนี่แหละมันปกติแต่ได้มันขี่แต่ก่อนนั้น
เดี๋ยวนี้แหละคนไปขี่ทั้งนั้นแน่
อริยร้อยอริขี่นะ ประตูน่ะเต็มเบิดมันก็เสร็จ
อ้าไม่เจ็บสิกู
ขี่มันเสร็จ
คืออันนี้ได้
ลบในบ่อน้ำมันติด
ไปสร้างอาหารมื้อนะพัดว่าสิสร้างห้างมาเพิ่มผัดโอ้ยไปสร้าง ยอดเงินของข้าวบ่เพียงพอ
รุ่นนี้ก็เรื่องไว้ เพื่อจะเอา
ถ้าว่าสิไปเบิ่งหมูไอ้เน่าอยู่บ่ได้
เราให้ข่าวอยู่บ่
ครับ
มึงบ่ไปเบิ่งห้างเก้ากูนะเฮ้ย
หืม
ห้างเก้านะ ในต้นขามก็มี
ห้างไหมนะ ห้างไหมบ่
บ่แล้วห้างเล็กนี่แหละ ซองอันผู้
เห็นว่าคือ
แม่นบ่
เออ
มันมันมุ่นเลยบ่
เปิดนะมันบ่ทันมุ่นบ่ทันได้ใช้มันเฮ้ย
มันขึ้นสนิมแล้วบ่จัก
บ่ทันขึ้นดอก บ่เริ่มไปเบิ่งก็เพิ่นมันใช้ได้อยู่จัก ของแนวยาแล้วก็บ่ได้อันนั้นเฮ้ยบ่ได้อันนั้น
ต้นที่เราหัวจะคว้ามกับขี้อยู่เนาะอีแหละ
ยาเลี้ยงหลายปีแล้ว
เออหลายปีแล้ว
บ่แล้วมองได้มีหน้ามันก็ขี่อยู่หันโลด
อืมอะไรนี่
มันหากใช้ได้อยู่
เที่ยวนี้นะบ่ได้เอาไส้นั่นแล้วบัดเอาหมูออกจะสิมาเฮ็ดใช้บอกไว้
อันใด
เฮ็ดใช้ตอนนี้มันบ่ได้แล้วมาโบกปูนมันกระดุด ต้องได้อันนี้ออกไปก่อนออกเด้อ
เป็ดจะไปใช้เบิดละพี่อ้าย
ทางเป็ดทางไก่
ก็นั่นแหละพักก่อนกันว่าซั่น
เออไก่ตัวนี้ก็ซ่อนไก่ซองนี่
คิดเบิ่งอันที่จริงน่ะเป็ดได้เอาผักก่อนไข่ก่อน
บ่ ว่าโอเคมันจะเลี้ยงหมูนี่ก็ได้
เบิ่งในไก่น่ะมันมามันสั่งให้น่ะ
อันนี้คือเฮา
แล้วก็อยู่นี่ก็ไก่อยู่นี่ก็ผักคือกันอยู่หั่นน่ะสองแม่น่ะ
บ่ได้ฉีดวิตามินบ่ได้ฉีดไขพอก เฮาสิลองเลี้ยงคืออัน
โค้มกันอีกสองสามแม่โค้มกันอีก
เฮาฉีดแต่โกโกเด้ง
จักตัวเป็ดเจ้าเลย
เปลี่ยนกัน
ลองเบิ่งดูตัวมือนั้น
จักตัว
ฮะ
เป็ดเลยจักตัว
เป๊ะนะมันเนี่ยเป็ดเราผูก
หลายอยู่เป็ดน่ะบ่ได้เอิ้นผู้ผู้
อืม
เป็ดอันหลายอยู่
ไอ้หมูก็แก้หาบ่ได้ฉีดยาเลย
โอ้อยู่นอกพี่ก็แม่นบ่
ธรรมดาเลย
อืม
โอ้คันหายมันมีแห้ง
เอาพอคือออกมานอกจ้ะปล่อยมันบ่
ลองเบิ่งแบบนี้ เอาข้างและมันข้างปั๊มข้างยังปวด
เด็ดให้น้ำนะมาฉีดหามันกูอยากเลี้ยง
เรื่องหยัง
หาอยากเลี้ยงหมูจะคลิปโตคือไอซี
เออแม่นได้
อืมเพิ่นว่า
ถ้ามีทุนน่ะพอเลี้ยงอยู่เฮ้ย
เออคันคันเจ้าเลี้ยงนะเจ้าฉีดยาเองเด้อเจ้านั่นแหละ ร่างขี่ได้กับเจ้านั่นแหละ เดี๋ยวว่าเด้อบอกมันสิได้มากนะ
ตกลงผู้ใดเที่ยงกันแน่บัดสิ
มันพวกตัวแม่นี่อยากน้อย
โอ้ยอีนี่
มันมีหนึ่งสองสามสี่
โอ้ ปะปะ
ถ้ากะสิเลี้ยงอยู่เอื้อนเท่าแล้วพูดเลย
จักหน่อยก่อน
ไม่ควร
โตมาแทนพอเด้อชื่นมันได้
โอ้ยแบบมันได้มันได้หลายกว่าจะลงทุน
สิบโตในการ พันทับซื้อลูกลูกยังเบิดกัน
เบ้าหน้ามันเลี้ยงได้เดี๋ยวเรา
เออมีเงินแห่ไว้แสนหนึ่ง
ว่าจังไดวะ
ทุนมันต้องแสนอยู่แล้ว
ต้องมีทุนสำรองนะเนาะ เตรียมไว้โลดแบบ เฉพาะน่ะเนาะ
เฉพาะ
อืม
ต้องเงินเป็นก้อนเนาะ
มันนอนเฉย ดูไปเล่นน้ำน้ำมือกิน
เลี้ยงหมูนะคันมันบ่อนเจ็บบ่เป็นนั่น สบายเฮ้ย
เรียกแต่มันไอเนาะ
เอออย่างแต่มันน้ำมันเป็นมันเป็นนั่น
ไอมันตกลงนะ
มันทำไอคอคอแค่ๆเนี่ยมันกับปัญหามันกินอาหารได้เด้คันมันไข่นะมันบ่กินเด้อ
เฮาอยู่นี่น่ะบ่เหม็นกลิ่นมันไปพุ่นเร็ว
มันไอมันเจ็บท้อง
อืมมันเบิดแล้ว
มันไปพุ่น
ยังว่ามันกินอาหารตลอดเนี่ย
กลิ่นมันน่ะ
อันตัวไข่นี่คือมันซื้อมันก็กินแล้วแวบลง
บ่ถ้าเข้ามาโดนๆมันก็จะ
กินได้
มือนึง
เป็นอย่างนี้
เปล่านะ
กระตุ้นมือนึงเลยได้ค่ะ
แต่ละมือมันก็บ่ได้มีกินได้
มันอัน
ถ้าเคยเลย
มันเคยอะ โตเคยแล้ว
ฮะ
โตเคยแล้ว
แม่นบอก
อืม
แต่เองอะไรกินเองยืนอยู่นี่ก็แต้งแต้งนี่คือ
จัก แต่
เจ๋งเจ๋ง
บ่ได้มีกินได้ในหูดังเฮาน่ะมาใกล้ๆซื้อยังบ่มีได้ถ้าเฮาบ่ได้เข้า
นี่ นี่นี่กินแต้งแต้ง
ว่าเราเคยเลยมัน
แต่ แต่ก่อนน่ะยังว่ามันมิ้นมามันผัดมาแต่ของเขาผมมันก็เหม็นอยู่แต่ก่อน
ตะกี้กันนั่นนี่แหละตะกี้น่ะโอ้ย
จัก
เหม็นเหม็น
มันก็ธรรมดา
เฮาเข้าไปก็ธรรมดาเฮาเคยเลย
กินลงโลด
ตอกเขมรบ่ได้ไปขายเป็ดบอมื้อนี้นั่น
มาได้ถ้าคอมเมนต์เลี้ยงหมูเด้อ
ตอกเขมรมีโมเลงเด้อมื้อนี้
เป็ดก็มีเป็ดก็มี
มื้อนี้บ่ได้มาปิ้งเป็ดบ่
ล้างอาบน้ำให้หมู คอมเมนต์หรือค่ะ
บอกบ่ปีนดอกโหยไผสิปีนได้
เสื้อเตรียมมาไว้เสียจับงัวนี่มันหักบ่ได้จับบ่ได้เนี่ยค่ะมันออกลูกมันเบ่งลูกแล้วจังสิจับมัน
คือเดี๋ยวว่าสิเตรียมมาผูกคอ มึงอย่าได้เหอะมึงอย่าคิดสั้น
ไม่ค่ะ ฉันยังมีธุรกิจที่ต้องไปดูแลรับผิดชอบอยู่ฉันจะรีบไปไหนค่ะ ฉันก็ยังว่าฉันเมื่อยแต่ว่าฉันคันสีเศร้าหายใจก็ย่านตาย
<laughs>
ฉันเลยต้องหายใจต่อค่ะ
ฉันจริงฉันสิเจ้าหายใจก็คิดน้ำหมูอยู่ม่อมม่อมอยู่บ่
บ้าเหรอฉันไม่ได้มีเรื่องให้คิดอะไรขนาดนั้นฉันไม่ได้มีหนี้มีสินจ้ะ บ้าบอคอแตก
อืม
ฉันไม่ได้คิดในหัวสมองนะเรื่องนั้น โอ้ยเดี๋ยวจะรอกินหมูกระทะพี่น้องมื้อนี้นั่น
โอ้ยฮ้อน มื้อนี้กินหมูกระทะอีกบ่
เอาบ่ได้ให้มื้อ
สมมุติ
โอเคจ้ะพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นพากันมานั่งกิน
สมมุติจะสิ โย
จ้า
อัน บ้านเจซีนะคะวันนี้
ถ้าสิเฮ็ดโมเดิร์น
มารุมกินอยู่บ้านเจ๊ศรี
ลุมบ่ละลุม
ลุมเลยค่ะ
เราจะกินให้อ้วน
กินให้อ้วนไปเลย
ไม่กินขี้หมูบ้างเหรอ
ไม่
เบอร์
กินแต่ข้าว
กินแต่ข้าว
ข้าวไม่มีนะแต่ข้าวเปลือก
ไม่มีก็ช่าง
เหลือข้าวไม่เกินยี่สิบ
ฉันจะกินไม่ให้เธอเหลือไปขายเลยเลย
ฉันไม่เคยขายฉันเอาไว้ให้งัว
ไม่ได้สนนะคะ
ให้เป็ดไก่กิน
ถือมาหรือเปล่าข้าวน่ะ
เรื่องอะไรฉันจะถือล่ะ
เอา อ้าว
แบบนั้นแหละได้ข้าวลอยก็สอบ
เออ
ก็ถือ
บอกเร็วจะไปหากินบ้านคนอื่นสบายใจกว่า
คนหู้แหละแต่ละปีบริหารรอบ เก้าสิบสอบนึง
จะไม่ทิ้งให้เขาขายบ้างเหรอ
บอกค่ะเครื่องนี้ที่ไปขายบ่เป็นข่าวฉัน
ไปพี่น้องเดี๋ยวทากินหมูกระทะน้ำกันเมื่อนี้มี
ข่าวฉันฉันก็บอกกินเลยเนาะฉันก็เอาไว้ขายฉันกิน่
พี คนสวยใจดีเลี้ยงทีมงานนะจ๊ะตุยตุยกระเป๋า
จ้าจ้า
ค่ะ
อาบเดี๋ยวคนมาตับหลังแล้ว
จ้า
โอ้ยแล้วมึงเนี่ยน่ะแต่เฮาจะพูดมันมีกลิ่นเดี๋ยวมันมา
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
มันบริเมนของเฮาได้ปุ่นของเขา
ขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามาชมด้วยค่ะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะไปแล้วจ้
ของพอ
มันบริเมนแต่ขี้หมูเฮานะพูดเมนขี้หมูเจ๊ขึ้นมา
า